เด็กแว้นพวกคุณเคยได้ยินคำนี้กันไหมครับคำที่เวลาใครพูดขึ้นมาเนี่ยคนส่วนใหญ่จะทำหน้าเบื่อหน่ายหนีเลยบางคนก็หัวเราะเหยียดบางคนก็ด่าออกมาทันทีว่า
เออไอเด็กพวกนี้เหรอโอ้แม่งเสียงอะไรเสียงอะไรที่หลายเลยคนระดับจะนอนแม่ไม่นอนสักทีแม่มาแหวนกันตอนเนี่ยจะให้ทำงานวันแม่งแหวนอย่างเงี้ยนอนยังไงบอกว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงานด้วย
ลุงมันเริ่มพูดไม่หยุดแล้วว่ะไปจัดการมันให้หน่อยดิน้อง
ใช่แล้วแล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองหยอกเล่นครับหยอกเล่นในคลิปนี้ผมเป็นกลางนะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนลองฟังดีๆเพราะคำว่าเด็กแว้นที่คุณรู้จักมันอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมดหลายคนรู้จักพวกเขาจากข่าวจากคลิปซิ่งกลางคืนจากเสียงท่อที่ดังจนน่ารำคาญจากอุบัติเหตุที่น่าสลดที่เขาได้ทำเอาไว้หรือจากภาพลักษณ์ที่สังคมตีกรอบให้ว่าพวกนี้มันเด็กเกเรไร้อนาคตแต่เคยมีใครบ้างไหมที่นั่งลงฟังพวกเขาว่าเขาเป็นใครโตมายังไงทำไมพวกเขาต้องออกมาซิ่งรถตอนดึกๆและทำไมถนนถึงกลายเป็นที่เดียวที่เขารู้สึกว่าตัวเองยังมีค่าอยู่ล่ะเพราะบางครั้งเสียงท่อที่ดังลั่นไม่ใช่เสียงก่อกวนแต่มันคือเสียงร้องของเด็กคนหนึ่งที่อยากให้โลกหันมามองเขาสักครั้งคืนนี้ผมอยากจะพาทุกคนไปเห็นอีกด้านด้านที่ไม่ใช่ข่าวไม่ใช่คำด่าแต่เป็นอีกด้านหนึ่งที่ไม่มีใครพูดถึงเลยด้านที่บอกว่าเด็กแว้นอาจจะไม่ใช่ปัญหาแต่อาจจะเป็นผลลัพธ์ของอะไรบางอย่างที่สังคมไม่เคยยอมรับว่าตัวเองเป็นผู้สร้างเข้ามาได้เลย